โอเคนะคะ
อย่าลืมกดนะ
สุริยะนี่กดแล้วสุริยะนมัสการพื้นฐานสามรอบลมหายใจโยคีหายใจเข้าท้องพองค่ะ หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าค่ะ และหายใจออก หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ จากนั้นวางแขนข้างลำตัว หายใจเข้าของแขนแนบหลังหูอ่าใช่ วาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออกทวนย้อนกลับมา วางมือไว้ที่พื้นและวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างค่ะหายใจออกยื่นขาซ้ายออกไปและวางหลังเท้าล่าง ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำค้างท่าไว้นับหนึ่งงามมากเลยนะคะ นับสอง นับสี่ นับสี่ และตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหน้าไปคู่ขาหลังพร้อมดันหัวไหล่ลงต่ำสู่ท่าสุนัขแลลง นำเข่า อกและคางวางพื้นก้นโด่งกั้นลมหายใจหลังเท้าล่าง หายใจเข้าสไลด์เลื่อนลำตัวสู่สุนัขแล หายใจออกจิกใบเท้าโด่งสะโพกสูง สู่ท่าสุนัขแลลง หายใจเข้ายกขาซ้ายมาไว้ด้านหน้า งอเข่าขวาหลังเท้า ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหลังมาคู่ขาหน้าพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้าพนมมือ วาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออก พนมมือกลางอก วางแขนข้างลำตัวหายใจเข้าของแขนแนบหลังหู วาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออกวนย้อนกลับมา วางมือไว้ ที่พื้นและวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างค่ะหายใจออกยื่นขาซ้ายออกไปและวางหลังเท้าล่าง ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหน้ามาคู่ขาหลังพร้อมดันหัวไหล่ลงต่ำสู่ท่าสุนัขแลงู นำเข่าอกและคางวางพื้นก้นโด่งกลั้นลมหายใจ หายใจเข้าสไลด์เลื่อนลำตัวค่ะสู่สุนัขแล หายใจออกจิกปลายเท้าโด่งสะโพกสูง สู่ท่าสุนัขแลงู หายใจเข้ายกขาซ้ายมาไว้ด้านหน้างอเข่าขวาหลังเท้าด้าน ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็ม ยกขาหลังมาคู่ขาหน้า พร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้าผากชิด หายใจเข้าพนมมือวาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออกพนมมือคางอก วางแขนข้างลำตัวล้างวางขาหายใจเข้าของแขนแนบหลัง วาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออกทวนย้อนกลับ วาง หน้าผากชิด หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจยืดขาซ้ายออกมาและวางหลังเท้าด้าน ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมา หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มยกขา พร้อมดันหัวไหล่ลงต่ำสู่ท่าสุนัขแลลงนำเข่า อกและคางวางพื้นก้นโด่งกลั้นลมหายใจ หายใจเข้าสไลด์เลื่อนลำตัวค่ะสู่สุนัขแล หายใจออกจิกปลายเท้าตรงสะโพกสูง สู่ท่าสุนัขแมว หายใจเข้ายกขาซ้ายมาไว้ด้านหน้างอเข่าขวาหลังเท้าหน้า ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหลังมาคู่ขาหน้าพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้าพนมมือ วาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้าน หายใจออกพนมมือกลางอกวางแขนข้ามลำตัวโยกเบกสวยงามมาก ไอ้ก้อยนี่นะท่าผูกประจำ